ในประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรม อุตสาหกรรมของประเทศจึงอาศัยผลิตผลเกษตรเป็นรากฐานสำคัญ อุตสาหกรรมสำคัญที่ใช้ผลิตผลเกษตรเป็นวัตถุดิบในสัดส่วนสูงมาก คือ อุตสาหกรรมอาหาร ความก้าวหน้าของอุตสาหกรรมอาหารจึงก่อให้เกิดการเพิ่มมูลค่าผลิตผลเกษตร และเพิ่มศักยภาพการค้ากับต่างประเทศ โดยการส่งออกสินค้าอาหาร ซึ่งปัจจุบันประเทศไทยเป็นผู้ส่งออกอาหารติดอันดับหนึ่งในห้าของโลก ทำรายได้ให้กับประเทศไทยปีละกว่า หนึ่ง ล้านล้านบาท มีอัตราการเติบโตปีละกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ มีโรงงานผลิตอาหารมากกว่า ห้าหมื่น แห่ง โดยเป็นโรงงานขนาดใหญ่มากกว่า หนึ่งหมื่น แห่ง รวมทั้งประเทศไทยยังมีนโยบายสำคัญในการเป็นศูนย์กลางการผลิตอาหารของโลก ตามแนวคิดครัวไทยสู่ครัวโลก Kitchen to the World ดังนั้นธุรกิจไม่ว่าจะใหญ่หรือจะเล็ก จึงต้องพัฒนาเทคโนโลยีการผลิต เพิ่มคุณภาพและความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์ เพื่อให้ทันความต้องการของผู้ซื้อ และมาตรฐานการค้าที่เข้มงวดขึ้นอยู่ตลอด องค์ความรู้ด้านเทคโนโลยีอาหาร จึงเป็นพื้นฐานสำคัญที่สุดของการพัฒนาอุตสาหกรรมอาหาร ที่เป็นปลายทางสำคัญของผลิตผลเกษตรของประเทศไทยให้ก้าวหน้าต่อไปยิ่งขึ้น ซึ่งจะย้อนกลับไปสู่ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของเกษตรกรไทยในที่สุด
ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศเกษตรกรรม และเป็นประเทศที่มีศักยภาพในเรื่องอาหารอย่างมากที่สุดในโลก ฉะนั้นเราจึงเปิดหลักสูตรการเกษตรและเทคโนโลยีชีวภาพและอาหาร หลักสูตรที่คณะเทคโนโลยีอาหารได้เปิดขึ้นมาใหม่คือหลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิตสาขาธุรกิจอุตสาหกรรมการอาหารเนี่ยเป็นจุดที่จะแสดงศักยภาพสุดยอดของประเทศไทย ว่าเราสามารถจะนำผลิตภัณฑ์พืชพันธุ์ทางอาหารเนี่ยมาแปรรูปเป็นอาหารที่สามารถที่จะมีนวัตกรรมมากมาย แล้วก็สร้างความสำเร็จความร่ำรวยให้กับประเทศชาติประชาชนได้อย่างมาก ซึ่ง ตรงนี้เนี่ย ก็เป็นนโยบายที่ว่า เราเรียนแต่ทฤษฎีมาแต่ว่าการที่จะสร้างให้ เด็กได้มีความสามารถในเรื่องของการแปรรูปอาหารผลิตอาหาร แล้วก็ ทำการตลาด ในเรื่องอาหารเนี่ย เรายังไม่ค่อยมีหลักสูตรที่ ให้ความรู้ความสามารถทางด้านนี้ฉะนั้นหลักสูตรนี้จะเป็นหลักสูตรใหม่ ที่จะเน้นในเรื่องความสามารถตรงนี้และเราจะ ให้เจริญรุ่งเรืองได้อย่างดียิ่ง หลักสูตรนี้เหมาะสมสำหรับคนที่รักในเรื่องความคิดค้นริเริ่มในเรื่องอาหาร ไม่จำเป็นจะต้องเรียนจบวิทยาศาสตร์นะครับจบ ปวช ด้านหนึ่งด้านใดที่เทียบเท่าม หก ก็มาเรียนได้ แล้วก็มาเรียนทั้งความรู้ทางด้าน Food Science ทางด้านการตลาดทางด้านการผลิตการคิดค้นมาใหม่ๆซึ่ง เรามีของดีเยอะแยะที่ ให้ประเทศอื่นเขาแย่งไปฉะนั้นหลักสูตรนี้นะจะสร้างมิติใหม่ ให้กับประเทศไทย
นอกจากมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ จะมีโรงงานต้นแบบเพื่อเปรียบเสมือนโรงงานอุตสาหกรรมไว้รองรับนักศึกษา อีกทั้งค่ะยังเป็นการเพิ่มทักษะในการพัฒนาเทคโนโลยีชีวภาพค่ะ เพื่อให้มนุษย์เรานะคะมีทั้งสุขภาพที่ดีและมีผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ เช่นเดียวกันค่ะคุณผู้ชมกับการผลิตอาหารที่เราต้องมีทั้งความใส่ใจ ความสะอาดความปลอดภัย แล้วก็ต้องได้มาตรฐานอีกด้วย และนี่ค่ะคือที่มาที่ไปของรายการรังสิตคิดสิบสร้างสรรค์วิชาสร้างคุณค่าของคนวัยเรียน ที่วันนี้ค่ะส้มจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับเจ้าขนมกล้วยกรุบกริบกันค่ะ เป็นผลงานของน้องนักศึกษาจากฟู้ดไซจากรั้วมหาวิทยาลัยรังสิตของเรานั่นเองค่ะ
ผลิตภัณฑ์ กล้วยกรุบกริบ หรือ Crispy Banana ผลงานของนักศึกษาคณะเทคโนโลยีอาหาร วิทยาลัยนวัตกรรมเกษตร เทคโนโลยีชีวภาพและอาหาร มหาวิทยาลัยรังสิต คว้ารางวัลชมเชยจากการประกวดนวัตกรรมผลิตภัณฑ์อาหารปีที่ เจ็ด Food Innovation Contest สองพันสิบห้า นายสุพนัท ด่านรัตนโภคินันท์ นักศึกษาชั้นปีที่ สี่ คณะเทคโนโลยีอาหาร วิทยาลัยนวัตกรรมเกษตร เทคโนโลยีชีวภาพและอาหาร มหาวิทยาลัยรังสิต
ผมเรียนคณะเทคโนโลยีอาหารครับผม ตอนแรกที่ผมเข้ามาในคณะนี้ ผมคิดว่าเทคโนโลยีอาหารเนี่ยเป็นเป็นปัจจัยหลัก อาหารเป็นปัจจัยหลักในประเทศไทยครับ แล้วก็มีการต่อยอดทางธุรกิจอะไรได้หลากหลายครับ ผมก็เลย มองเห็นในในส่วนตรงนี้ผมก็เลยเรียกเลือกเรียนคณะตรงนี้ครับผม คือห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าครับผมบุคลากรทั้งภายนอกภายในนี่ถ้าสมมติเปลี่ยนเท้าเสร็จปุ๊บก็มาต้องมาห้องนี้ครับเพื่อเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเข้าโรงงานนะครับ ครับนี่เสร็จแล้วครับคือเตรียมตัวก่อนเข้ามาโรงงานครับ ครับขั้นตอนต่อไปนะครับก่อนที่จะเข้าโรงงานก็ต้องล้างมือด้วยสบู่ล้างมือครับที่อัตโนมัติก่อนนะครับผม ต่อไปจากจากได้สบู่เหลวแป๊บได้สบู่เหลวแล้วนะครับก็มาล้างมือครับ แล้วก็เช็ดมือ ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ทิ้งขยะข้างล่างครับแล้วก็ตามด้วยเครื่องล้างมือแอลกอฮอล์ครับ ครับต่อไปก็มาเชิญดูห้องที่ผมทำการวิจัยที่เป็นอยู่เป็นประจำนะครับพร้อมเพื่อนผมด้วยนะครับ ครับนี่ครับห้องนี้ครับห้องผลิตภัณฑ์ขนมอบและและลูกกวาดนะครับ นี่คือเพื่อนร่วมอุดมการณ์ผมนะครับ
สวัสดีครับ ผมหยกเป็นผู้ร่วมอุดมการณ์กับวูดครับ เรียนคณะเทคโนโลยีอาหารครับ จริงๆแล้วเป็นคนกินเก่งมากเลย ก็ชอบเกี่ยวกับอาหารอยู่แล้ว อยากเรียนรู้ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ใหม่ๆในอาหารนะครับ ว่าก็ประเทศไทยคือเป็นประเทศที่อุตสาหกรรมอาหารคือมีเยอะแยะมากมาย เป็นเหมือนกับครัวของโลกเลยก็ว่าได้ เพราะอาหารส่วนใหญ่ก็อยู่ที่นี่แหละครับ ก็คืออยากเรียนรู้ ว่าผลิตภัณฑ์อาหารแปลกใหม่ มีอะไรยังไงบ้าง แล้วก็กรรมวิธีการผลิต มีขั้นตอนความเป็นมาอะไรยังไงครับผม คิดออกแล้ว นี่ไง กล้วยกรุบกริบ crispy banana
ตอนแรกวิทยาลัยครับมีมีโครงการหรือโปรเจกต์ครับที่ท่านอาจารย์เขาคิดมาว่าให้นักศึกษาเนี่ยคิดไอเดียเกี่ยวกับกล้วยเป็นผลิตภัณฑ์กล้วยทั้งหมดแล้วก็กลุ่มผมเนี่ยก็มีการคิดว่าจะเอากล้วยอะไรดีหน้ามาทำเป็นผลิตภัณฑ์คิดต่อยอดผลิตภัณฑ์จากกล้วยเนี่ยครับที่เป็นผลไม้พื้นบ้านของไทยนะครับ มาต่อยอดอะไรดีเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับมันผมก็คิดนู่นคิดนี่จนมาเป็นกล้วยกรุบกริบเนี่ยครับผม
เรามองตรงนี้มองเห็นว่าเออมันเป็น มันจะเอามาต่อยอดยังไงดี เอามาทำยังไงดี เพื่อเพิ่มมูลค่ากับมัน ก็เลยเป็นที่มาของกล้วยกรุบกริบครับ